สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Admin Auy นะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ View Cube หรือว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่มุมขวามือนี่แหละนะครับ ของ Software Autodesk Inventor ซึ่งเขามีส่วนสำคัญมากเลยเวลาเรา ทำงานนะครับ ถ้าเรา ไม่รู้จักปรับวิวหรือว่าปรับมุมมองเนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานของเรายุ่งยากมากขึ้นนะครับ หรือว่าเราไม่รู้จักวิธีการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เทคนิคในการปรับเขาหรือว่าใช้งานเขามันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยโอ้โหน่ารำคาญหรือว่าหงุดหงิดไปได้เลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่มุมขวามือของ User Interface ใน Software Autodesk Inventor สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆแล้วไอ้เจ้า View Cube เนี่ยหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ มีมานานแล้ว แต่เราก็ ที่เป็น User Interface เก่าๆเนี่ย ก็จะต่างนิดนึงนะครับ แล้วก็รวมถึง User ทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าผู้ใช้ทั่วๆไปก็ไม่ค่อย คือพูดง่ายๆว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้บางบางท่านก็จะใช้ ทรี ดี Mouse ถูกไหมหรือว่าบางท่านก็จะใช้ตัวอ่า Looking หรือว่าตัว ชุด Operate ในในเมาส์พวกนี้ซะมากกว่านะครับ คือชินมันเป็นความเคยชินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าเฮ้ยไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะพอเวลาเราทำงานที่มัน ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยมันช่วยได้นะครับ มาดู อ่ะ View Cube คืออะไร View Cube คือกล่องสี่เหลี่ยมอยู่นี่นะครับนี่นะฮะไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมีผลอย่างมากนะครับ ถ้าเราทำงานใน Part Modeling หรือว่าเป็นชิ้นส่วนชิ้นเดียวนะครับไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถเอามาช่วยได้ เวลาเราทำงานในหมวดของ เอ็ม ดี บี หรือว่า Model Based Definition นะครับ ที่จะเอาไอ้วิวต่างๆ ไปวางไว้บน Drawing ได้เลยนะครับ ให้มันลิงก์กับตัว View Cube มันก็จะง่ายนะครับอ่ารู้จักทิศทางที่มันเป็น Orthographic View ได้นะครับ Orthographic View ได้ อ่ะ มาดูเลยนะครับ วิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นถ้าเราเลื่อนเมาส์มาบริเวณวิวเนี่ยมันจะมีปุ่ม Home ไอ้เจ้าปุ่ม Home เนี่ยหรือว่าตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปบ้านเนี่ยมันคือ เมื่อเรากดลงไปเนี่ยมันจะปรับวิวมาที่ เขาเรียกว่าวิวอ่าวิวที่เรา set default ไว้ ที่เรา set default ไว้นะฮะโอ้ <laughs> พูด <laughs> ไม่ใช่ isometric นะฮะ บางทีเราปรับทิ่มหัวลงแต่ไม่ใช่ isometric อย่างเงี้ยมันก็จะกลับไปที่รูป home หรือว่าวิวที่มันเป็น home ที่เรา set up ไว้นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือความหมายของ home แต่โดยส่วนมากแล้วเราก็จะชอบปรับให้มันเป็น isometric ไว้นะครับ ในส่วนของ home นะครับมามาดูทีละปุ่มอ่ะยกตัวอย่าง ผมดีไซน์งานไปเรื่อยนะครับ มีการพลิกตัวชิ้นงานไปชิ้นงานมาดูด้านนู้นด้านนี้ทีนะครับ แล้วอยากจะกลับมาที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตำแหน่งของวิวเริ่มต้นก็เลื่อนเมาส์มาบริเวณปุ่ม Home นะครับ หรือว่ากดฟังก์ชัน เอฟ หก ที่คีย์บอร์ดคลิกลงไป เขาจะกลับมาที่ View Home ทันทีนะครับ หรือว่า View Extend นั่นเองนะครับ ถ้าเรา มีโมเดลอะไรต่างๆ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นอยู่ในตัวเนี้ยในหน้าจอเนี้ยเขาจะทำการ zoom out หรือว่า zoom extend ออกมาเหมือน AutoCAD นั่นแหละ นะ อ่ะมาดูต่อ ต่อไปนะครับ สิ่งที่จะอธิบายคือด้าน ที่เป็นด้านของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงกล่องสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นด้านหน้าด้านบนด้านข้าง มีกี่ด้านมีหกด้านถูกไหม หกด้านหกด้าน นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีสถานะอธิบายง่ายคือจะมีสถานะเหมือนชิ้นงานของเรา แทนตำแหน่งของชิ้นงานของเรานะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันแทนกันยังไงอ่ะมันมันคนละแบบเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันคนละแบบนะครับ อันนี้คือชิ้นงานง่ายๆที่ผมเอามาสาธิตเป็นตัวอย่าง ซึ่งมันมีความซับซ้อนนะครับ เมื่อเวลาเราจะเลือก Top Front Side เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เวลาหมุนอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก และยิ่งถ้าเกิดชิ้นส่วนมันเยอะนะ มันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยมีตัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเทรนด์กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายๆซอฟต์แวร์นำหลักการนี้มาใช้กันนะครับ มาดู อ่ะ มาดูเริ่มจากถ้าเราคลิกด้านยกตัวอย่าง top front right right นี่คือด้านข้างขวานะครับ ถ้าด้านข้างซ้ายก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราสามารถเรียนรู้การมองภาพฉายจากหลักการของ View Cube ได้เลยนะ อ่า อันนี้ผมแนะนำให้นะครับ ถ้าท่านใดยังมองภาพไม่ออก หรือว่ามองภาพไม่เก่ง ไม่ชำนาญมากพอก็สามารถมาดูจากตรงนี้ได้นะ อ่า สมมติว่าถ้าผมบอกว่าตำแหน่ง front ของงานอยู่ตรงนี้ เมื่อเรามองเข้าไปอันนี้หน้าเครื่อง อ่า เสร็จแล้วเมื่อเราคลิก View Cube นะครับ ตรงนี้ก็จะคือด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดผมต้องการมองเข้าไปที่ด้านนี้ ผมก็คลิกไปที่ front ปุ๊บ ซอฟต์แวร์ก็จะทำการปรับวิวมาที่ตำแหน่งที่เราคลิกลงไป เสร็จแล้วมาดูนะฮะ ในขณะเดียวกันในเจ้า View Cube ของเราเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนตำแหน่งวิวมาที่ เป็นตำแหน่งของภาพฉายหรือว่าตั้งฉากระดับสายตา ถ้าเมื่อวานได้ดูตัววิดีโอของการขึ้นรูปของผมเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร การ create sketch ถูกไหม แล้วเขาพลิกวิวมาในตำแหน่งที่ตั้งฉากระดับสายตาของเรา นั่นคือลักษณะคล้ายกันนะฮะ นี่ front ในขณะเดียวกันถ้าเกิดผมต้องการพลิกดูด้านบนก็เลื่อนนะครับเมาส์มาบริเวณกล่องสี่เหลี่ยม เขาจะมี สองส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ หนึ่ง หัวลูกศร ทวนเข็มกับตามเข็มเห็นไหมหมุนทีละเก้าสิบองศา ก็คือหมุนวิวทีละเก้าสิบองศาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ หัวลูกศรที่อยู่ด้านข้างของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเราต้องการมองเข้าไปที่ด้านไหนของกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างถ้าผมต้องการ จากวิวปัจจุบันผมต้องการมองเข้าไปที่ด้านซ้ายมือถูกไหมเพราะว่าตรงนี้มันคือด้าน front ปึ๊บนี่เห็นไหมเขาก็เป็น left นี่เห็นไหมอ่าหรือว่าผมต้องการมองเข้าไปที่ด้านล่างนะครับก็คลิกที่หัวลูกศรด้านล่างฟึบเขาก็จะหมุนเห็นไหมหมุนเสร็จเขาก็จะปรับตำแหน่งมาที่ center นะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการมองนะครับนี่แล้วก็หลังจากที่เรามาทำความรู้จักกับการคลิก Top Front Side แล้วก็ปุ่ม Home แล้วก็มาดูในส่วนของตัวนี้ เมื่อเวลาเราคลิกหมุนนี่อย่างนี้บางทีผมอาจจะไม่อยากดูในแนวที่มันเป็นแบบที่เขาปรับให้ผมสามารถพลิกได้ทีละส่วนนี่อย่างนี้เห็นไหมทีละเก้าสิบองศาไม่ว่าจะเป็นทวนเข็มตามเข็มนะครับอ่านี่อย่างนี้เห็นไหมง่ายๆนะครับถ้าเราปรับได้ที่แล้วต่อไปผมอยากจะกลับมาที่ View Home หรือว่า View ที่เป็น View Default ของของการมองหลักๆของเราเวลาเราทำงานเราก็สามารถคลิกที่ตัวรูปบ้านได้นะครับ <coughs> เป็นหวัดนิดนึงต้องขออภัยนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นการใช้ปุ่ม Home อ่าไม่ใช่การใช้ปุ่ม Home การใช้ปุ่ม View Cube นะฮะโอเคหันมาหลังจากนั้นถ้าผมบอกว่าพอเวลาผมเอาไฟล์งานมาจากตัวซอฟต์แวร์ตัวอื่นเนี่ยพลิกด้านเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันเป็นด้านที่แบบเราสามารถใช้งานได้เลยเราจะทำยังไงเป็นไฟล์ที่เราโหลดมาบ้างไฟล์ที่เราเอามาจากเพื่อนที่เราร่วมงานด้วยกันคนละแผนกทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยเขาทำมาคนละแนวอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการยังไงยกตัวอย่างนะครับอ่ะเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมพลิกมาด้านนี้ก่อนละกันนะอ่าอันนี้ไม่ต้องดูนะดูนี้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือทิศทางมันไม่ใช่แต่พอเวลาประกอบไปแล้วก็เขา set default view ไว้ตรงเนี้ยอ้างอิงกับตาม ยู ซี เอส มุมด้านซ้ายเนี่ยมันอยู่ในทิศทางนี้พอเวลาเราเอาไปประกอบเขาก็จะจำทิศทางนี้เลยนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ part modeling หรือว่า ทรี ดี จุด ไอ พี ที เนี่ยเราควรจะปรับให้มันเป็นทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรกมันจะช่วยได้มากนะครับถ้ามาอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างผมจะทำยังไงให้มันกลับไปที่วิวเดิมนะครับมาอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะเอียงกระเทเล่มาอย่างนี้ก็กันอ่ะผมคลิกอะไรยังไม่ต้องดูนะเนี่ยสมมติว่าผมทำงานไปเรื่อยปุ๊บมีการพลิกดูด้านซ้ายใส่โบ๊ทใส่นัทใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆผมคลิกไปที่ปุ่ม Home ปุ๊บนี่เข้ามาที่วิวนี้อันนี้คือวิว default ที่เขาเซตไว้สำหรับ assembly ตัวนี้เห็นไหมฮะซึ่งมัน ทิศทางมันไม่ใช่นะครับ เราจะมีวิธีการปรับหรือว่า adjust view ที่มันเป็น view ที่ถูกต้องได้อย่างไร มาดูนะครับ ง่ายๆเลย เบื้องต้นผมใช้คำสั่ง orbit นะครับ ปกติเลยนะครับ กดฟังก์ชัน เอฟ สี่ นี่ หมุนทิศทางเพื่อเป็นไกด์ก่อน มันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทำการพลิกมันขึ้นมา ให้เรามองภาพแล้วเราเข้าใจได้ง่าย อ๋อ มันคืออย่างนี้นะ โอเค ต่อไป ผมมาคลิกที่มุมนะครับ นี่เขาจะมีตรงมุม ไม่ใช่ตรงมุมนี้เนี่ย มุมตรงที่เป็นตัวนี้นะครับ จุด vertex นี่ จุด vertex ก็คือมีการชนกัน intersection กัน สาม ส่วนขึ้นไปนะครับ อ่า vertex คลิกปุ๊บ มันจะเป็นการมองทะแยงกล่องสี่เหลี่ยม มองทะแยงกล่องสี่เหลี่ยมคืออะไร อย่างนี้ ถ้าผมมองไปที่ภาพด้านหน้า นี่ ผมมองไปตามลูกศรก็จะเห็นมุมตรงนี้ เห็นไหม ก็คือมองไปก็จะเป็น isometric นะครับ แต่ในขณะหนึ่งปุ๊บ เขายังไม่ได้ล็อก ถ้าผมต้องการล็อกวิวนี้ไว้ทำยังไงนะครับ ผมคลิกขวาที่รูปบ้านปุ๊บ แล้วก็เลือกมาที่ set current view at home แล้วก็ hold mouse นิดนึง แล้วก็เลือก fit to view ถ้า fix distance นะครับ มันจะเป็นการล็อกระยะการซูมของเรา อ่า fit to view ก่อนแล้วกันนะครับ ผมซูมหมุนหมุนปุ๊บ แล้วก็กด home ปั๊บ อ่า อย่างเงี้ยปุ๊บ เขาก็จะเหมือนการซูม extend นะครับ ไปสองตาแสบจริง อ่ะ โอเค มาดู ถัดมา เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่ zoom distance หรือว่า fix distance นะครับ ยกตัวอย่างถ้าผมปรับเป็น isometric view แต่ผมต้องการให้เขา zoom fit เข้ามาประมาณนี้ อ่า ผมใช้เมาส์นี่แหละหมุนเข้ามาแล้วก็ zoom in เข้ามานะครับ ผมคลิกขวาที่กล่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็เลือก set current view at home แล้วก็ hold mouse นิดนึงเลือกไปที่ fix distance อ่า หลังจากนั้นผมลองหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็กดที่ home ปั๊บ เขาจะเข้ามาตำแหน่งที่แบบ close up ที่เราปรับไว้ อ่า เห็นไหม อันนี้คือการ fix distance นะครับ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่ง กรณีที่ว่า ทิศทางมันเป็นอย่างเงี้ย ดูสิ เห็นไหม ทิศทางของ view cube เนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์อะไรกับตัวชิ้นงานเลย มันคนละเรื่องเลย เห็นไหมฮะ ถ้าผมกด เอฟ หก ปุ๊บเนี่ยดูดิ เป็น isometric view แล้ว แต่เจ้า view cube โอ้ มันอยู่อย่างนี้มันปรับลำบากอ่ะ มันไกด์ให้เราไม่ได้ ยังไง เราจะมีวิธีการทำยังไงได้บ้างเนี่ย เห็นไหม กด top ปุ๊บเขาเอียงอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วมันมีส่วนสำคัญมากนะครับ ตัว view cube หรือว่าการควบคุมการแสดงผล มันจะทำให้งานของเรารวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มันก็เหมือนกับเราจับสิ่งของหนึ่งแน่นมากขึ้นนะครับ อ่า ถนัดนั่นเถอะ ว่างั้นเถอะ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะวิวที่มันเอียงลักษณะนี้ เราจะต้องปรับด้วยการใช้วิธี Page Up ก่อนนะครับ หรือว่าใช้คำสั่ง Look at เข้ามาช่วยนะครับ เราจะไม่สามารถปรับที่ View Cube ได้เลย เพราะว่าตอนที่เราปรับเนี่ย ไอ้เจ้า View Cube ก็อยู่อีกห้องหนึ่ง ตัวชิ้นงานของเราก็อยู่อีกห้องหนึ่ง แต่มันลิงก์กันด้วยจุดกึ่งกลางนะครับ ไอ้เจ้าจุดกึ่งกลางจะทำยังไง เนี่ยผมจะปรับให้เขามองเห็นด้านบนอย่างเงี้ยทำยังไง มันก็ไม่ได้ถูกไหม มันไม่ได้แบบเป็นภาพฉายในในในมุมที่มันตกกระทบ เก้าสิบ องศาจริงๆนะครับ <coughs> เราจะมีวิธีการทำยังไงมาดู ต้องใช้คำสั่ง look at เข้ามาช่วย look at หรือว่า shortcut key ก็คือ page up ปุ่ม page up ที่คีย์บอร์ดนะฮะ นี่ มันจะเป็นการ ถ้าเราสังเกตดีๆ เวลาเรา new sketch เนี่ย มันจะทำการ create แล้วก็หมุนวิวมาในแนวตั้งฉากกับระดับสายตาของเรานะครับ นั่นคืออ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวิธีการใช้คำสั่ง page up หรือว่า look at นะครับ นั่นเอง มาดู ถ้าผมต้องการมองไปที่ด้าน top view ผมก็แค่หาผิวที่เป็นผิวเรียบเท่านั้น ผิวเรียบก็คือผิวที่มันเป็นแฟลตลักษณะนี้ไม่ใช่ผิวโค้งเหมือนทรงกระบอกนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อ่า มาดู ผมเลือกไปที่ตรงนี้เลย look at หรือว่ากดปุ่ม page up ที่คีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับ คลิกลงไป เขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบอย่างเงี้ยอ้าวพอผมซูมแล้วเมาส์หาย ก้มดูเอาเองนะ นี่ ดูนี่นี่ผมเลื่อนมาบริเวณสว่างสว่างเป็นเหมือนกระดาษเปิดอะหลังจากนั้นผมก็เพียงแค่เลื่อนหาวิวไม่ใช่วิว ผิวที่มันเป็นผิวเรียบนะครับ ที่จะให้เขาปรับวิวมาตั้งฉากกับระดับสายตานั่นเองนะครับ คลิกลงไปปุ๊บนี่เขาก็จะทำการหมุนวิวมาอย่างนี้ แต่วิวฝั่งซ้ายหรือว่าวิวของชิ้นงานเราได้แล้ว ถูกไหม เราต้องการปรับ view cube ให้มันสัมพันธ์กันด้วยก็คือด้านนี้มันเป็นด้าน top ถูกไหม การ set default มันจะเซตได้สองวิวเท่านั้นก็คือ front view กับ top view นะครับ ง่ายสุดคือ top view ผมจะ set top view ก่อน หลังจากที่ผม set view เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวเนี้ยกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยผมไม่ต้องไปสนใจ ผมเพียงแค่คลิกขวาเลือก set current view as top เลยปั๊บ มันจะมาสัมพันธ์กันอย่างนี้เห็นไหม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าตำแหน่งของหลอดไฟอะไรต่างๆ shade view พวกนี้มันจะสัมพันธ์กันด้วยนะครับ อ่า หลังจากนั้นผมก็กดที่ปุ่ม Home นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมได้ top แล้ว โอเคไหม ต่อไปมาดูนะครับ แต่ด้าน front เนี่ยมันอยู่ผิดด้านทำยังไงดี ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ใช้วิธีการเดิมคราวนี้มันเข้าสู่ Orthographic View แล้ว ถูกไหม เราอาจจะใช้ตัว Page Up ที่คีย์บอร์ดต่อก็ได้ปึ๊บ แล้วก็เลือกที่ผิวด้านนี้ที่มันเป็นผิวเรียบ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกขวาที่ View Cube แล้วก็เลือก Set Current View as Front นั่นเองปึ๊บ อ่า แล้วก็กดไปที่ปุ่มบ้านดูฟับหนึ่งที ตรงนี้เห็นไหมถูกแล้ว Top Front Side แต่ถ้าเกิดเรา ได้หนึ่งวิวเราก็สามารถใช้ตัว View Cube ช่วย แล้วก็คลิกขวาเลือก Set Current View as Front ได้เหมือนกันนะครับ จบนะครับเนี่ยปรับเป็น Isometric View เนี่ยนะครับ พวกนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรา ควบคุมการแสดงผลได้ง่าย แล้วก็ปรับทิศทางเปลี่ยน orientation นะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานของเราได้ดี แล้วก็รวดเร็วถูกต้องแม่นยำในจุดที่เราจะต้องดีไซน์นั้นๆ ได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาหลักพอเวลามันเอียงมาไม่ตามแกนเนี่ยเราก็มีปัญหาที่ว่าอาจารย์ปรับยังไงนะครับ อันนี้ผมก็มาอัดคลิปให้ดู หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel CAD i Draw แล้วก็เพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล ที ดี แคด นะครับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม Admin Auy ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ